สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่ในกิจกรรม Coin Hunter นะก็จะมาแจกเพื่อนๆอีกแล้วนะทางช่อง Moto FOGAS นะสำหรับใครที่อยากรับเวลาบอกไปแล้วนะทุกคนตั้งแต่ในอยู่ในเพจชุมชนนะทุกคนตั้งแต่ อยู่ในช่อง Moto FOGAS แล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้เวลานะทุกคนลองไปดูในช่องได้อยู่ในกิจกรรมชุมชนนะทุกคนจะมีเมนูชุมชนอยู่นะเพื่อนๆสามารถเลือกดูเวลาได้นะทุกคนว่าผมแจกช่วงไหนนะเวลาบอกไปแล้วนะแล้วก็อย่าลืมดูนะทุกคนสำหรับวิธีการรับด้วยว่าแจกแบบไหนนั่นเองนะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมาทำการสุ่มนะทุกคนเราจะทำการสุ่มสิบห้าครั้งนะทุกคนสิบห้าเฮ้ยเอาเท่าไหร่ดีเอาสิบห้าครั้งแหละนะทุกคนสำหรับใครที่พลาดนะทุกคนก็รอติดตาม อี พี หน้านะสุ่มได้เท่าไหร่แจกเท่านั้นเลยใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าสิบสี่นั่นเองสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมนะทุกคนอยากให้ผมแจกอีกนะทุกคนก็สามารถกดลิงก์รับกิจกรรมตรงนี้ได้สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะอ่ะเริ่มกันดีกว่านะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเรากันดีกว่านะอ่ะเริ่มเล่นเกมกันเลยนะไปดูกันดีกว่านะว่าจะได้เยอะไหมโอ้โหเฮ้ยได้สองบาทนะทุกคนอ่ะเปิดต่อไปนะ เป้าหมายของเราเหลืออีกสิบสี่ครั้งนะครับในการสุ่มของเรามาลุ้นกันดีกว่านะ มาลุ้นมาลุ้นจะได้เยอะไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่ที่ห้าบาทเฮ้ย ผมยังไม่ได้เยอะเลยนะทุกคน ยังไม่สุ่มได้หนึ่งร้อยบาทเลยถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มเลยแหละนะ อ่ะอ่ะสุ่มต่อเลยทุกคน จะได้ไหมจะได้ไหม เอ้ยได้สองบาทอ่ะเฮ้ยก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคนตรงนี้สิทธิ์ตรงนี้นะครับก็สามารถเอาไปแชร์เพื่อนของคุณได้นะตรงนี้ก็ได้ไม่เยอะนะทุกคนไม่เป็นไรนะเราก็แจกเพื่อนๆนะสำหรับใครที่ดูผมบ่อยๆนะก็แจกไปแล้วกันอ่ะ นี่ตอนนี้เราได้สิบหกบาทแล้วแจกต่อไปเลยแล้วกันนะตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดครั้งนะครับ เฮ้ยเยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะสำหรับตรงนี้นะครับผมจะแจกสำหรับใครที่ จำนวนการรับแจกอยู่ที่ครึ่งหนึ่งแล้วกันสำหรับจำนวนเงินที่แจกออกไปนะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันดีกว่านะเหลืออีกอยู่สิบครั้งนะครับ จะได้เยอะไหมเนี่ย เฮ้ยได้เยอะไหมได้เยอะไหมโอ้โห เฮ้ยอ่ะช่างไปเถอะอ่ะสุ่มต่อไปทุกคน จะได้อีกไหมเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่เก้าครั้งนะครับ เอาได้อยู่สองบาทอ่ะอ่ะตอนนี้เงินสะสมของเราเพิ่มเป็นยี่สิบแปดบาทแล้วนะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกคน เอาแล้วจะได้เยอะไหมเนี่ย ได้อยู่ที่สองบาทนะครับฮะ สุ่มต่อไปเลยแล้วกันนะครับมาดู ว่าจะได้เยอะไหมอ่ะมาลุ้นมาลุ้น กดคลิกสุ่ม start spin กันเลยอ้าว ได้เฮ้ยทำไมได้น้อยจังอ่ะทุกคนได้สองบาทเองอ่ะอ่ะสุ่มต่อไปไม่เป็นไรอ่ะทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยนะ โหเฮ้ยน้อยจังคนเล่นเยอะเยอะปะหรือเปล่าเนี่ย ตายอยู่ที่เท่าไหร่ตายอยู่ที่ห้าบาทนะครับอ้าวเพิ่มเป็นสามสิบเก้าบาทแล้ว อ่าสุ่มต่อสุ่มต่อ จะได้เยอะไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหมสุ่มของเรานะทุกคนก็เดินทางมาถึงสามครั้งสุดท้ายแล้วนะทุกคนสามครั้งสุดท้ายแล้วนะอาจจะแจกไม่เยอะนะทุกคนเพราะการสุ่มของเราไม่ได้เยอะเลยนะครั้งนี้ จะได้เยอะไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วทุกคนสิบบาทมาแล้วนะ เอาแล้วทุกคนเยอะแน่ๆเลยครั้งนี้เหลืออีกสองครั้งนะทุกคนในการสุ่มของเรา จะได้เยอะไหมเนี่ยอ่ะกดคลิกสุ่มนะ ได้สองบาทอ่ะครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายของเรานะ จะได้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย จะได้เยอะไหม มากดคลิกสุ่มเลย โอ้โหอะไรเนี่ยทุกคนทำไมได้สองบาทอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรสุ่มต่อตรงนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะก็ภาวนาให้ได้หกสิบบาทนะทุกคนก็จะถอนออกมาแล้วก็แจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาในครั้งนี้นะ เอาแล้วได้อยู่ที่ห้าบาทนะครับก็เราได้รับอยู่ที่หกสิบสามบาทนะครับตรงนี้ก็จะทำการกดคลิกแรกออกมาเลยนะนี่อ่ะตอนนี้เนี่ยทุกคนผมได้ทำการถอนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนถอนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็ดูวิธีการรับได้นะสำหรับวิธีการรับว่าเป็นยังไงนะสำหรับวิธีการรับไม่ยากนะขอแค่ดูเวลาในการรับให้ถูกต้องก็พอนะทุกคนบางคนพลาดไปแล้วนะก็ ต้องรอติดตาม อี พี หน้านะอ่ะทำการกดคลิกกาออกนะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการสร้างอั่งเปาของเรานะทุกคนเดี๋ยวเราทำการสร้างอั่งเปากันก่อนนะสำหรับการสร้างนะครับจะแจกตามนี้เลยนะครับอยู่ที่หกสิบบาทนะทุกคนอยู่ที่หกสิบบาทแล้วก็การกรอกนะทุกคนจำนวนคนที่รับซองนะครับสำหรับตรงนี้นะก็จะทำการแจกอยู่ที่ สี่สิบห้า คนละกันอ่ะแจกอยู่ที่ สี่สิบห้า คนนะทำการกดสร้างซองทำการกดการรับนะทุกคนอ่ะตอนนี้ผมได้ทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะสำหรับวิธีการรับของเราสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการรับของเราใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ดูวิธีการรับของเรากันดีกว่านะทุกคนหลังจาก อี พี ที่แล้วก็บอกวิธีการรับไปแล้วนะ อี พี นี้บอกเหมือนเดิมแหละนะทุกคนทำการกดคลิกใต้ล่างคลิปตรงนี้นะทุกคนกดคลิกใต้ล่างคลิปตรงนี้ได้เลยนะจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่นะเจออีกครั้งนะทุกคนจะมีคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะทุกคนอ่ะคำว่าคำว่าเพิ่มเติมนะจะมีลิ้งสุ่มให้นะทุกคนจะมีลิ้งสุ่มให้แบบนี้นะนี่นี่นี่เจอแบบนี้นะทุกคนมันอาจจะไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นเอาปรับใหม่ปรับใหม่นะนี่เจอแบบนี้นะทุกคนลิ้งสุ่มอั่งเปานะทุกคนลิงก์สุ่มอั่งเปาแบบนี้ให้นะทุกคน สามถึงสี่ ลิงก์นะทุกคนดูเวลาในการรับด้วยนะว่าแจกช่วงไหนนะทุกคนว่าแจกช่วงไหนนะถ้ายังไม่ถึงเวลาแจกนะลิงก์จะไม่โผล่ขึ้นมานะทุกคนย้ำลิงก์จะไม่โผล่ขึ้นมานะทุกคนสำหรับใครที่พลาดก็รอติดตาม อี พี หน้านะลิงก์ที่ผมได้ทำการแจกไปนะทุกคนนี่สังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะทุกคนลิงก์ตัวที่สองนะกดคลิกเข้าไปนะผมได้ทำการวางลิงก์แจกไปแล้วนะทุกคนวางลิงก์แจกไปแล้วนั่นเองก็ น่าจะหมดแล้วแหละนะทุกคนนี่น่าจะเต็มหมดเรียบร้อยนะทุกคนอาจจะแจกไม่เยอะนะใน อี พี นี้นะสำหรับใครที่พลาดก็รอติดตาม อี พี หน้านะสำหรับใครที่ได้ใน อี พี นี้นะทุกคนก็รอติดตามวันพรุ่งนี้นะทุกคนอาจจะมีการแจกเพิ่มเติมอีกก็ได้จะเป็นการสุ่มแบบไหนรอติดตามแล้วกันสำหรับใครที่อยากให้ผมแจกอีกเมนใต้คลิปได้เลยนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ